เอ
เดี๋ยวตก้
ยเจ๊ได้ลุงชุนได้เมียกับข้าวนี่บ่
เดี๋ยว
วะ
เดี๋ยวปลาดินนี่ก็ตกลงเด้อ
เล่นไปทำว่าเอาเลยเราได้เอาเลย
เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮากับบ่ได้เข้าป่าเนื่องจากว่ามา เฮ็ดตูบซอยได้ผ่านเพิ่นพุ่นได้ผ่านเพิ่นก็ยิ้มเป้ยอยู่ มื้อนี้เพิ่นหามาซอยเวียกต้องมีว่าสิเข้าป่าเลยพี่น้องผู้นี้ คือว่าแล้วข้าวเวียกมาซอยพี่น้องก่อน เอาให้คักๆเด้อ
บืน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 จะก็ง่าย
มื้อมื้อฝนบ่ตกเนาะ
แมน
โอ้ยเฮ็ดเถิงเอ้าสุดยอด เฮาก็พัดชนยืนจักรสีมื้อนี้
แมน
มีแต่ตะพานมืดอยู่นั่นนี่เนาะ
ตาพางนะที่
เจ้าผ้าแม่
พานกับพานเครือน้ำก็มี
เออพานคือ หลังจากเฮามุ่งแล้วเดี๋ยวสิลงน้องปลาจะหน่อยผ่านศูนย์มาเลยเรื่องลงลงน้องปลาสุดยอดเนาะศูนย์ คันใดคือมัน
บ่ได้อยู่ดอก
เอาไหนยังไม่ทันวิทย์ได้
สาวว่าโทรหาน่ะ
เออเอามาช่วยกู
ก็ได้ผ่านมานเพิ่นว่าสิไปเพิ่น
โอ้อยู่ที่เพิ่นว่าเมีย
ยุติอีเนาะ
เพิ่นบ่ให้ไปบอกอุ้ยผู้เบิ่งงูอ่ะ
โอ้ ก็ดีกันบ่ได้ไปเฮาไปเฮ็ดเวียกซอยพี่น้องเนาะดีๆๆมื้อนี้ก็ได้
อุ้ยผู้เบิ่งงูอ่ะ
เออ
เฮ็ดเวียกทั้งครอบครัว
เพิ่นว่า
คนในบ้านเฮาก็ได้
ซอยเฮิงๆมาพอเท่านึง
เออมาพอกันเทื่อนึงเนาะเฮ็ดเวียกก่อน
นี่เข้ามาดีเกิน
เอาเงินสักกะสีมื้อนี้นี่ เป็นคนเงินสักกะสีมื้อนี้
เขาว่างไว้ซื้อเนาะถือแล้วตอนนี้เนาะถือ ลองถือแล้ว ลอง ถือลองไปที่ว่า
นี่แล้วสิลงน้องปลาจักหน่อยนี่ๆๆ
เอาเรือมาเรือมา
เออเดี๋ยวเฮ็ดไม่เหือแล้วลูกศิ
คุณจะถือว่า
แสน
หมดแล้วซื้อน้ำมัน
น้ำมันสองแสนก็พอแล้วน้ำมัน
เออน้ำมันกับปาด
เนาะน้ำมันแดงสองแสนก็พอแล้วไม่บากก็ไปยังนู่นทางเอา
เออ เออแม่นหมดแล้วเหือแล้ว
มันหนักโพดไม่บาดมัน
ฮะ
ฮะ
อมน่ะ ไม่เปื่อยไม่ว่าไม่เปื่อย
เอากัน
ไม่เปื่อยมันเบานะมันบ่จม
บ่ได้ เอาไม่บากนี่ต้องมันง่ายลงไปตอกเลยเห็นเลยโหลดแล้ว
เออ
ไม่บางมันบ่มันเบาบ่มันบ่หนักบ่
เอาเนี่ยพอด
แรงเบาแรงคู่เลย
เอาเพิดมาให้เนี่ย
เพิดเพิดเพิดชุด
เจ้าก็ต้อง
ไปเลยเพิดไปใช้
ทางก็เฮาคือเก่าเห็ดสิเป็นหยัง
เออแต่ว่า
จะเป็นเมื่อไหร่จะไปงานแตก
โอ้บ่เป็นได้เหือหกลำเลยเห็ดมาเจ้ายังสิบ่เป็น
ไปงานแตกเทียบใช้ชื่อน้ำมันอีกปาดอีกหัวเต็มที่แล้วเว้ย
เว้ย แน่แน่เว้ยคำว่าแน่นั่นก็ต้อง
นั่นต่อเอา
อากูสว่ามอง
มองใจอยู่เขื่อนพุ่น
เห็นได้มี
มองเธอตัวนี่
มองเธอไม่ใช่มองฉัน
เป็นมองสอง
เอามามองลง
แต่ได้ตกเลย
ใช้เส้นเจ้าถึกแล้วบ่นี่มันมีช่องเส้นนี่เส้นนี่ก็ขีด
เอาไม่มองมาเหมือนสองดัง
เอ๊ะ
มองหน่อยแต่ว่าในชุน
เส้นก็ขีด
สำคัญนี่แหละ
เพื่อนโอ้ยมองอันนี้
มองลงหนองพยายามมอง
เออ
มามาลูกชนลูกชนเรียกกระปูมาเนี่ยเนี่ย ไม่ผ่าน
อันนี้อะไร
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวว่ามันตื่นใช้น้ำนั่นนี่สามเมตรปุ่นรถไม่โค้ลูกปิ่งเลย
มองลูกมันลงรีบๆแล้วก็จะย่านฉึก
มองมองมาแล้วขาดแล้ว
พี่ตัวนี้จังเฉลี่ยหน่อยนึง เออตั้งขึ้นเอาแม่นเออเอาขึ้นน้ำน้ำน้ำพอดีนะ โอ้แห้งเว้ยเห็นบ่
เนาะ
มาพี่มาพี่ ว่ามันไปหน้า เราไปรอดตั้งแค่มันบ่เลิกคนได้ที่แทนน่ะ เมื่อก็เรียกว่าเราจะพังไปเลยจะไปดูลูก
อ๋อตามเธอนะ
เลาะกระเจือกเลาะเจ้าแล้ว
ออกทางที่
นี่นี่เฮ้ยเดินกัน
ฮะ
อย่าปากนะใช่ไรมัน
ช่วงที่ มันที่เขาเหลือตีนมาชูนน่ะ โอ้
เฮ้ยตกน้ำอยู่เลยเนาะ
แบบที่ได้แต่ว่ามาเนาะมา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 ขาย่องขึ้นเลยย่องขึ้นย่องขึ้น
เข้าโลกหมอเนี่ย
โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่ ลายมันสุดยอด เรื่องลงปลาตัวบักใหญ่นะ อันนี้ก่อน สร้างมองเนาะ โอ้ยน่าปลาค้างไว้บอกก็ได้แล้ว
มาตุ่มนะตัวตัว
ไป เอาเลยบ่นะ
อืม
เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาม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 า เรื่องน้องน้ำนี่มอบมาเจ้าโลดอันดับหนึ่ง
มาไม่เจ้า
อืมกันเรื่องอาบน้ำกันบ่กันผู้สาวมาเฮาลงกันทำไมต้องลงผู้สาวเด้อ อันนี้ยาแล้ว <laughs> ยันแซงโตเลย โอ้บางไงนะเนาะ
เช้าลงลงก่อนแล้วเนาะ
โอ้กับผู้สาวมาตัวลงเนาะ โอ้มันมาตกน้ำมาเลยเด้อ สองโตนะโอ้ ได้สองโตเลยพี่น้องคือว่าแล้วปลาปล่อยไว้ในน้องนี่เห็นได้ก็ได้ แต่ว่าน้ำลายเลยเหรอคนผ่านศูนย์เห็นแล้ว เห็นได้ศูนย์คนละนอกบ่ เลิกเลิกเลย
โอ้ต้องแม็กคนนั้น
คนละนอกแล้วบ่ โอ้ผ่านศูนย์เลย
ตะปูจักมองมาตะปูจักแถว
ไปนี่
อืมเอาเอาในผ่านป่าเห็นเลยถือแฮมาพร้อมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
บ้านปลาเหม็นบ้าน
ผ่านป่าเป็น
โอ้เขาก็จะว่าแล้วผ่านไปบินไปซื้อดำ
ไป
ปากเป็นบ่
มันจะตั้งมองบ่
โอ้ยเลย แง่ยุบ
อี
มันบ่แม่นแฮ คันแฮได้สิจับได้สร้างว่าโอ้
เดี๋ยวจะมายื่นทางนี้นะครับ
ขึ้นจอมเลยเนาะ อืม ขึ้นจอมเลยเด้อป่าเนี่ย
อยู่มองก็ถือเลย
เอากินแหลบ
อยู่มากก็ถือ
เออ
ปลาลูกเอาแหละ
มันหักลงบอส หมดบ่ถึง
แต่โตเดี๋ยวนี่เฮ็ดกินเราไปได้
สามทีเลย
ปีกไง
นี่อยู่ป่ามหนองมันหักมองบ่ดี มองมันเก่าเลย
มันสิตีไพ่มองว่าบ่ดี
มองเฮามันเก่า
เลิกได้รอเนี่ย โอ
มาเพีย้ผ้าตาเลือดผ้าโอ้
โห เนาะ
เขากันอยู่แล้วว่ะ
อืม น้ำมันเลิก ว่าตีจะออกแฮหลุดเนี่ย หลุดแล้วบ่จัก ธรรมดามันขึ้นจอมตีธรรมดาเนาะ
คืนยังเหมือนเอาฉุกเมี่ยนก็มันจะขึ้นจอม
นั่นไหน
เมื่อกี้เอาฉุกปลา
หลุดแล้วขนาดนั้น ตุ้มตัว โอ้ อ่าเดี๋ยวโท อันนี้เดี๋ยวของแท้ เออ มัดสิมานเนาะ
คนมา
อืม
สิมาน
อ่าผู้สาวเห็นแล้วแบบ
สุดยอดเลยบาดนี้อ่ะ
แล้วมาน้องเงินเช็ดแล้วปลา
มาเลย
แน่
ใหญ่
คนมันมา
โอ้
ก็เห็นหนาวใหญ่
ถ้าเคยปลาใหญ่
โอ้
ปลาใหญ่เลย
ที่
เข้าจำรถ
โอ้ชามอะไรนะมองกระถา
มาปลาป้องป้องกันเนาะ
ป้งป้ง
โอ้ยประมาณ
ลงมังพอมาชิงลงไปจ้า
เลย โอ้
เสียงบ่ตัดเอาบ่เป็นอีโก้คันใหม่แล้ว
ประมาณสองสามโล ตัวใหญ่ๆป่ะ โอ้ กินบ่โชนจำ
ลงน้องแล้วจังแสบเพื่อเพื่อจะพูดนะฮะ
<laughs> กินบ่จำปาเนี่ย
บ่ได้กินนะแบบดุงดัง
เฮ้ยจะไปกินยังกระดอก
มาแล้วชน บ้านเฮานี่เมืองทาปังทองนี่ปิ้งตำบักถั่วกินกับข้าวแล้ว
แล้วแล้วอยู่
บ้านอื่นจักสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะ
จักบาทอื่นคือสิคือกัน คือสิแล้วกัน
บ่เลย ป้านี่ปิ้งเด็กตำบักถั่วแล้วว่าจะกินกับข้าว
คันแล้วก็บ่ได้กินเลยเนาะกินเทื่อเดียวก็แล้วเลยเลยเนาะกินเลยเลย
มงขั้นแล้วก็โดนพอดี
แซ่บจน
บ่ซอยน้อยหรือซอยใหญ่นี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งปานนึง
เอาบ่บ่ที่ซอยด้วยนะ
ไอ้ ซอยแบบนี้เบิ่งสิบอกตัวอีก
สุดคอยซอยเฉลียง
เออ
โอ้ใหญ่แท้นี่
บ่อยพอดีซ้ำ
อันนี้ได้
เอ้ยพอดีประคัน
ซักตื้อเครื่องตู้ใหม่ได้เถอะ
คอยเฮ็ดโห เฮ็ดแบบใหญ่ๆเลย
ไปเฮ็ด
นี่เนาะ
เออทำนั่นแหละ
โอ้
เออติดเลยติดเลย
โอ้มี
ติดตู้เลยแล้ว
กูบ่มีแขวดิเต้น่ะคือพาดโซนบ่ได้กินเห็นได้ชัด
หาก่อนได้ผู้ใดเอา
ข้าวไม่ร้อนแน่เลย
ตู้ก็ได้
ติดตู้ใช่หัน
ตู้ใส่นอนเย็น
พังเพลงไปพอ
อยู่ใช้โยนน้องช้าจ้ะบ่
ปิดเลยปิดเลย ปิดปิดเลย
เสียงคือดังคักแต่ว่าผ้าบ่เข้าบ่เจ้า
ตอนใหญ่แท้เดี๋ยวบ่พอดีเลยเนาะ ตอนใหญ่เนาะ
คอยว่าสิไปอยากอยู่ คอยว่าสิไปอยากอยู่พังคอยว่าสิไปนอนน้ำเจ้า โอ้ยเฮาบ่อยู่ว่ะ
เก็บนี่ก่อนโอ้ไปน้องคือฮอดอดีตเรียกตะกี้ข้าวยังหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยภายในทัด วันนี้ได้เกิดทัดพี่น้องนี่มักตีโอ้ดิเฮ็ดบังโพยิงกันนี่นี่นี่ นี่ นี่บังโพเดี๋ยวโอ้ยยิงกัน หาเลาะใส่หมดแดงบ่เห็นหมดแดงเรือพุ่นบ่กุมงคันพุ่นบ่อ๋อตัวก็มงมงคันว่าแล้วคือฮอดอดีตพี่น้องเอ้ยตะกี้ข้าวของเฮียนและขึ้นกินนี่แหละขึ้นกินมังมงคันนะโอ้เห็นมั้งหมดแดงบ่เห็นซ้ำเอาดิมามาหากระไรเอานี่เออเออ
โอ้ยขายเลย
อืม เอาผู้ใดบ่กินก็บ่ให้ว่ากัน
เอ อ
สุดยอดเลยเนาะเอามือเช้าเลยเพราะว่ามือเพิ่นแต่งมาแล้วเออบ่เป็นหยังดอก
ใบอากาศนี่แหละเนาะ
อืม เออสิเป็นหยังเพิ่นแต่งมาแล้วต้องใส่มือ <coughs> มื้อนี้พักผ่อนมื้อมือได้ห่างหนึ่งอะตัวพ่อพ่อสำนึก
เดี๋ยวดิยุบตัวนั้นมาอยู่เอาหน่อยนั่นแหละมันหมัก
เต็มหมดเลย
กำแหงโคตรจะมันเละ
ยังปิ้งหัวปลาโอ้ทั้งว่าเผาหัวปลาได้เนาะโอ้อ่าตัวหัวมันปิ้งเอาพี่น้องเอ้ยอ่าที่ผ่านปลาเครื่องเฮาผู้ได้มักกับมันเพิ่นได้ผ่านปลาเครื่องขับรถไถหายห่วงเนาะ
เสียโลเสียโล แม่น
เรื่องขับรถไถหายห่วงวิทย์แต่ทั้งหน้าทั้งหลังผมบ่เกี่ยว
ใครจะตกทางมัน
อันนี้ก็ในเรื่องได้เนาะขันหมดแดงพุ่นเนาะเอาพี่น้องผู้ใดที่บ่กินนั่นจำป้าก็บ่ให้บ่ให้ว่าบ่ให้เครียดกันเด้อผู้ใดที่บ่กินน่ะบ่ให้ว่ากันโอ้
ผมมีร้อนเอาไป
คมบ่เจียวมันนี่เลย
มด
ฮะ
กลัวแล้วขี่มันตรงหัวประเภทขี่อันนี้
เออได้
ย่ำได้คือกัน
ต่องานก็จะเอาก่อน
เพิ่มตัวนี้จากบาท
ขอที่ไปต่อให้ตับ
ตัวนี้คันบ่มีข้าวคั่วแล้วได้เลยไว้บ่ออกบ่นี่ใบยังไงน่ะ
ไม่แก้ม
ใบกระโดนโอ้
โอ้
โห
โหตายแล้ว
สุดยอดเลยนะเอาปรุงมันนะ
เอาพุ่งบ่
โอ้แบบเขาแบบเด้อ
ข้าวคั่วใช้ได้เลย
ยัง
เลยช่วยมันข้าวคั่ว
อันนี้เห็นทุ่งหน่อย
ต้องใส่ข้าวคั่วได้เพิ่นบ่มีข้าวคั่วบ่กินน้ำหรอกเนี่ยมัน
โอ้เข้าอันนี้ได้ค่ะ
เนาะไปสดๆเนาะ
อืม
ไปได้ข้าวคั่วพันโซนก็บ่ได้กินโอ้ท้ายท้องใหม่ๆว่าจากบ่ได้กิน
ดูทายบ่ได้ทองทายได้ทายถึงแล้ว
เออ ย่านว่าบ่ได้กิน
ทายไม่เลยก็ทายได้มันทายบ่ได้ชื่อทองเรียนนี่คาแต่พญานาคบ่ได้ทายทอง
ใจ พระญาติ
อืม
ญาติเจ้าว่า
อืม
อืมมันหยาดกิน
พี่น้องเจ้าว่าพญาติ
ก็ว่า มัวถ่ายทองใหม่โอ้ถ่ายได้คือทองน้ำมันรถไป
เอิ้นว่าญาติญาติ
มันก็โดนกับฮอเลยเลยมา
โอ้ห่อเลยแล้ว
อะไรได้ แม่เอามาแล้ว
ไข่เต็มนมแดงเนาะ ใช้จนถาดเหามาใช้ถาดเด้อตึง
ทานตอนนั้นบ่
ถาดถาดป่าเด้เอามาใส่ผัก
อืม
ชื่อเกี๊ยว
บิดจะเลย ไอ้เลยมันจะกักอ่ะ มือบิดปวดปวดใช่หรอวะ ว่าซอยบ่
ถอยห่างแล้วเว้ยบ่ถอยทีเลย
ห่างๆเนาะ
ตอนนั้นถอยทีตอนนี้ถอยห่าง
โตแล้วแม่ผม
โอ้เยอะ
ถอยห่างถอยห่าง
อันนั้นนะครับ
มันก็เลยบอกมันปาดบอก
นะมากินจำปากับลีละเนาะพวกนั้นเนาะ
โอ้
ล่าตายหลังเด้อ
จ่าเด้อจ่ากาเด้ออากาคันเด้
โอ้
กินหอดแท้
อ
อืม
ๆเนาะ
เก็บมากินปลาแผลเลย
ไอ้เว้ย ของไผเลยเนี่ย
ไปปิดเครื่องเฉย
โอ้
นอนหน้ากองเขาตับอยู่เนาะ
พวกเขาถึงดูแล้วก็
<laughs>
ยังไก่โพดอีกแล้วแถวนั้น
ดูสิป้า ดูสิไปใส่บอกว่า
เออ
ไปเว้ยว่ะ
บอกทิศบอกทิศทางมา
อืม
จังสั่นได้
ขาอะไรมันเห็ดหลอมโอ้หมดเท่านั้น
อันนี้ได้ จำนี่ได้
ตอนใหญ่นี่แล้วได้ใจ
<laughs> อ๋อตัว
เมื่อเท่านั้นแจวกับที่คมคม
เสียบดูพันศูนย์
เพชรคม
เสียบดูห่อใบไปตีเสียบก็ได้
นี่เด้ใบ
อืมเอามึงดูห่อใบแต่ว่า
ของสดเลยแล้วเนี่ย
ยังตื่นนิดมื้อขึ้นมาสิเบิดไว้เบิดว่า
โอ้
ฮะกูจำกันของข่อยเลย
มันตัดเดี๋ยวชิบพัดมันตัดเอา
แม่มัน
ชามยังเหลือแต่เจ็ดพัดกีบเดี๋ยวบัตรเติมเงิน
เป็นอะไร คักมันตัว
บอกจะยืม
ห่อด้วยเลย
เช่าแล้วข่อยแบบนี้เงินน้ำเบอร์น้ำทิมน้ำโทรศัพท์น้ำบัตรเติมเงินก็ยังหัก
ห่อด้วยจากบาทห่อคำใหญ่มึงดูคือจะคักกว่า ซาเบิ่งตอนนี่นะก็สิอันตรายเลยห่อมึงห่อมึงดู
หืม
พักกี้พักกี้ใช่ไหมพักกี้คน
นะ
เอามือไหนตะพานเติงโอนเขาป้าในเด้อสิบพัดกลับไปเชียเบิกเรือเจ็ดเอ๊ะ
อืม
เฮ้ยพักกี้ก็มีนั่น
แบบ
แน่เอามันมัน
หีบ้าว่าโอ้เงินนั้นเขาโอนเขามาเก้า
โอ้ยขอให้เขาใส่มันก็ดีแล้ว
อืม
สาวนี่
เขาจะเอาในได้ก็ได้นะเนี่ย
เออ เจ็ดของเขา
เต็มที่เฮาตี
โอ้คำจะตีเว้ยยินแม่เบียร์
คำตาเต
โอ้ขักดี
คำตาเตเนาะ
เบิ่งเบิ่งสอนลุดโดดก่อน
โอ้ไปดูโดดอีก
สอนแล้วเว้ย แนวมันแหละ ต้องใส่ลูกโดดหาประกันนี่มันถือเลยตายเลย
อยู่โหลเนาะ
อืม อืมครับ
อ๋อ โอ้ตัว
อืม
ตอนใหญ่นี่คักตอนนี่แล้วเนี่ย
มึงมาจะเอ่ยเลยเนี่ย
โอ้ตัวขมขมขะเลย
เชิญผู้ชายมาขึ้นยัง
ผักดูเขาตัวแก่ครับมันโดนมันดีขนาด
เนาะ ลองเบิ่ง
คุณจ้ะ
แกะออกมานี่
อืมครับครับ
อ่าโตเนาะ
จะคำจะคำมาเว้ยคำหนึ่งบอกเอาเนาะ โอ้ย
จำปาผู้ใดมักกินกับเขาผู้ใดมักกินกับเขากันแล้ว
เลยแจกเขาเนาะ อยู่ปูกับอยู่เอิญหามันดู
ใช่เลยปู
ไปเอิญลุงอ่ะ ไปที่เขาเอิญลุง
จงแม่มันบ่ได้ปีกหาจักโตค่ะ
โอ้ยบ่ได้เหลือพอดี
อากูเลยจงแม่รวยล้านมันนะจักโต
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเบิดดอก ได้พันศูนย์
เย้
อืม
สุดยอดบ่ ระวังไม่ระวังไม่ดีดปากกับตือตัวได้ขักกว่ากัน
ตัวนี้แหละครับ
ย่านว่า
ไม่ดีปากว่าเป็นไรหรอก
อืม
ไปไป
ตั้งเบ้าแล้วนะ
โทรศัพท์มาดู
นี่มั้ง
เนาะ
โทรศัพท์มาดู
เลยถึงถึงเลย
นะไปลองเถอะจักบาทคำใหญ่ไปเป็นยังไง
เป็นแช่ได้หมดเลยเห็นถ้าเห็น
โดนๆกินโดนๆกินโดนๆกินทีหนึ่งกับข้าวอีกแล้วเลย
มืดใบเลยนะเออนี่นึงนะ ไปเลยนึกว่าปวดแล้ว
ไปบอกว่าเฮาให้โทรหาชาวดำนะผู้ชายจากคนขี้ตัวว่า
พระพระ พระนั่งเลิกบ่ โอ้
เออมันละลายเนาะเนาะ
คักเลยพันศูนย์เนาะ
จะเราเฮาบอกเฮามักโต้ที่ยากอีก
เยอะ
เออ
เห็ดแล้ว
แล้วก็ห้องเพลงที่แจ่มเชื่อจริงนะแม่คุณ
อืม แน่นอนแล้วก็แบบนี้จะหน่อยเฮาบริยานได้คือเฮาบอกไปเลยได้ปากกะละ
เด้
ถ้ามีชีเหลืองเนาะ
เขาไม่ชิดเบาได้ได้
เขาดำเขาพระท่านได้บอกหักเราเนาะ
โอ้ยมีแต่ลาบอกหักก่อน
โอ้
เนี่ยเจ้า
คอยไม่เคยเลย
เออกันมาราคาตัวเอง
รอดีไร เมื่อได้เขาอยากนอนสินอนแล้วเขามาบอกโหลดยามแรงแล้วเขาก็บอกขึ้นหอนโหลด แล้วพออยากติดจากรถออกไปผู้เดียวคนแล้ว
แต่ก็ตัดเขาตัดเขาติดนะ
เนาะพอผู้เช้าตอดก่อนตอดก่อนยันคุ้งแล้วเวลาเมาเวลาเมาอยู่ห่างเมียนแล้วกัน
คันว่าไปเฮ็ดงาเสียหญ้าสวนนั่น
ตอดออกตอดออก
ตบแล้วเนาะ
ครับเราไปกินแบบนี้เนาะ
ยังเราขาวมาเป็นแสน
จากเบิ่งมีรสชาติอยู่เลยมันนึกถึง
หึ
มาบ่ดู
บ่มีเลย
อ่าใจเย็น
จบเลย
โอ้ยฉันมาเป็นน้ำเย็นใช่ไหม
มีอยู่มีอยู่
นี่ก็เฮิงกูแล้ว
มาตัวมันเย็น ไปต้มใส่น้ำไผ่ใช่ไหม โอ้เออเดี๋ยวฉันมาขาด จากโอ้
เราโดนกินตัวหนึ่งเนาะ
ขาดแต่บ่มีเขา แต่ในเขาอีกจังหน่อยบ้า
กินเขาลงน้ำลัง เอาให้กินจากป่า
ป้ารับสามสี่โลห้าโลเลย
อันนี้อะไร
ว่ากันเฮาขัดมันมัน
ทั้งหมด
บ่แขวมันอยาก
บ่เป็นหยัง
แขวออกเบื้องใต้เลย
นี่ จะงออีกแล้ว แล้วแล้วเสียความรอแล้ว อืม
อันนั้นเด้เล็กแก่ตีแต่อยู่พกจะชูหอยหอย
โอ้
นะเดี๋ยว
นอกกับหมองได้ได้นังงัวอยู่เลย
หมูเป็นน้ำ
นี่เข่าโต
เออ
แค่ร้อย
ลงเลย
อันนั้นนิ้วมือนี่สี่สอดเลยนี่อันนั้น
สอดเลยจกนี่
จกสอดเลย
อ่า
ลงในเหนียวให้กินแล้วก็อมแล้วก็บวชแล้วก็จกจกหลาง แต่เผื่ออยู่เมืองพี่ผมบอกโอ้ แต่น้องมั่วดูเลย
มันถือหัวบ่เป็นเรื่องของโตเนาะ
เฮ้อ
เด็กแก่งเขาแก่ง
เออ
เล็กแกงบัวชอยถือหัวเราไม่จะถึงนี้บ่เค้นกับแขวหัก
มันบินป่ะในแกงบินป่ะ
มันก็ได้เนาะ
มันตี
บ่วินก็มันดีดเอาได้ละจากที่ติด
มันหลุดมันเข้าเขาบอก
เขาให้เงินเขาเลยเลอะ
บ่มาซบไปซบเขามันบ่คุ้ง ลองยังไปเสาหนุ่มแค่ขมาอยู่ โลกเลยถ้าเขาเห็นหำบ่เห็นโบนี่
เห็นก็เรื่องของเขาได้คนอยู่ในเมา
บ่เข้มบ่จาง
เนาะ
โอ้แซ่บหลาย
นี่มันเท
มาแต่เวียงจันทน์เมื่อยๆมากินปลา
ครับพี่น้อง
ว่าเขาทาที่
อืม
ปั่นเหือเนาะ เบิ่ง
อ่าเดี๋ยวมาได้เห็นก็แล้วนุ้ย
เขาทาปั่นเหือเนาะ เอาเบิ่งวับคำบางใหญ่เลย เมื่อตอนนั้นแหล้วก็แสบเนาะ ตาคนนี้ก็บ่มีดอก
เอาลุงทุนดูคำใหญ่ลุงทุนดู
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นคำใหญ่ เจียกับคมเนาะ
ว่าจงจะประชานั่นแล้วคำใหญ่จะเรียกใครว่ากินคำใหญ่แต่ว่า
ผักใช้ได้ได้ที่ผัก ได้บ่เนี่ย
บ่ได้หรอก
บ่ได้ธรรมดามักเผ็ด หวานว่าคำสุกหวานนะ
หวานกันหวาน
เบิ่ง
เป็นหวานนะ
โอ้ยคำน้อยโพด
อันนี้ยังว่าหน่อย
เป็นหยอดเนาะ
เห็นในเขาน้ำลายแตกน้ำศูนย์
มันตี
คำตาข้าง
เฮ้ย
เออครับตาตีนี่เป็นคำตาข้างแน่เลย
สุกหรือว่าปีงหัว
โอ้ยสุกแล้วมัน
โอ้ยังปีงหัวไอ้พุ่น
ไม่ได้
เป็นกระทิงไหมเนาะ
ตันตัน
พุ่งมันได้ครับปีพุ่ง พุ่งมันคือคมเลย
เอาเปียงหัวเนี่ยเอือบพี่อามันพี่เราเอือบขี่มันชุดยอดเด้อเนี่ย ยังร้ายเติบ
ขึ้นอีกแล้ววันจันทร์ ก็มาถึงศูนย์ปันจันทร์ โอ้ยป่าขึ้นลักดิป่า